อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากในเรื่องของกรุงเทพมหานครนะคุณก้องจะมีความคึกคักแล้วค่ะ
ครับ
ต่างจังหวัดก็คึกคักไม่แพ้กันค่ะ เพราะอย่างสนามเลือกตั้งที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ หลังจากสิ้นเสาหลักเมืองปากน้ำลงอย่างกระทันหันนะคะ
ครับ
การแข่งขันในพื้นที่ก็กลับเข้มข้นขึ้นทันทีค่ะ ส่วนที่ชลบุรีก็คึกคักไม่แพ้กันค่ะ บ้านใหญ่นะคะกับบ้านใหม่ก็ไม่มีแผ่วค่ะขนลงนะคะหวังกวาดที่นั่ง ครั้งนี้ไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ
ครับผมก็วันนี้ครับเริ่มที่จังหวัดสมุทรปราการกันก่อนครับวันนี้ที่ศาลาประชาคมครับซึ่งเป็นจุดที่ทางกกต.ฮะกำหนดให้เป็นสถานที่รับสมัครผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการจำนวน8เขตครับทำให้จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยมีสสเพิ่มขึ้นและยิ่งเสาหลักอย่างคุณชนสวัสดิ์อัศวเหมเนี่ยได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันครับทำให้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ต้องมีการปรับแผนกันยกชุดครับแต่ก็ยังคงผู้สมัครเดิมไว้ครับส่วนบรรดาหัวคะแนนเนี่ยที่หลังจากหัวเรือใหญ่ค่ายปากน้ำได้เสียชีวิตลงต่างก็ถูกกว้านซื้อตัวกันอย่างคึกคักนี่เป็นบรรยากาศที่ผู้สื่อข่าวรายงานมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้ไปสนับสนุนพรรคคู่แข่งนะครับแต่ก็เชื่อว่ายังคงถูกใจเขาเรียกว่ายังคงถูกใจบรรดาหัวคะแนนไม่ให้ไปช่วยคู่แข่งนะครับแล้วก็หวังว่าจะให้ในพื้นที่เนี่ยก็ยังคงกวาดได้ครบทุกเขตนะครับซึ่งจากการตรวจสอบฐานเสียงในสนามนี้ครับก็จะสู้กันอย่างดุเดือดฮะแล้วก็พรรคอื่นๆที่จะเข้ามาสมัครเนี่ยล้วนแต่น่าจับตามองก็ประมาทไม่ได้ด้วยเช่นกันครับขณะที่ในส่วนของ จังหวัดชลบุรีเองครับศึกระหว่างบ้านใหญ่นะฮะกับบ้านใหม่เนี่ยก็เรียกว่าคึกคักไม่แพ้กันครับงานนี้ฮะต่างฝ่ายต่างยอมกันไม่ได้ครับขนกำลังลงปะทะกันแบบไม่เกรงใจใครเลยนะฮะทำให้บรรดาหัวคะแนนในพื้นที่ครับต่างต้องทำงานกันอย่างหนักฮะซึ่งดูจากรายชื่อของทั้งสองฝ่ายแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าก็มีทั้งได้เปรียบและเสียเปรียบในบางเขตในบางพื้นที่ครับ
ค่ะเรียกว่าดุดันไม่เกรงใจใครแล้วก็ต้องลุยกันไปค่ะส่วนพรรคอื่นที่จะเข้ามาสอดแทรกเข้ามาในพื้นที่ชลบุรีนะคะเห็นท่าก็ต้องทำงานหนักค่ะแต่ก็เป็นเรื่องของพื้นที่ทุกพรรคที่ปักธงที่จะมีการชิงเก้าอี้ในพื้นที่โดยเฉพาะการคัดสรรผู้สมัครลงมาชิงชัยในครั้งนี้นะคะทุกพรรคที่ลงมาแต่ละชื่อแต่ละบุคคลที่ลงสมัครในแต่ละเขตก็ประมาทกันไม่ได้เลยทีเดียวล่าสุดหลังได้ผ่านกระบวนการรับสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่างก็มีการปล่อยขบวนรถทักทายประชาชนและก็สร้างความรู้ความเข้าใจในการเลือกพรรคเลือกคนของแต่ละพื้นที่เรียกว่าอย่างเร่งด่วนทีเดียวค่ะขณะที่อาคารศูนย์ฝึกอบรมและก็พัฒนากีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะสนามตินสุรนนท์ค่ะจังหวัดสงขลาซึ่งก็เป็นสถานที่รับสมัครเลือกตั้งสสเขตของจังหวัดสงขลา
ครับ
บรรยากาศก็เหมือนที่อื่นเลยค่ะคุณก้อง
ครับ
คึกคักนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ มีนะคะการลงสมัครสสกันมาตั้งแต่เช้ากองเชียร์ผู้สนับสนุนก็มากันเพียบค่ะ ร่วมกันแล้วก็มีการเตรียมรถแห่นะคะ มากันเต็มสนามเลย ผู้สมัครทุกเขตทุกพรรคต่างก็ปฏิบัติตามกฎที่ทางกกต.จังหวัดได้มีการกำชับมาอย่างเคร่งครัดทำให้บรรยากาศก็เป็นไปอย่างราบรื่นรวดเร็วค่ะ ส่งผลนะคะทำให้การออกไปหาเสียงแบบแนะนำเบอร์ของผู้สมัครแต่ละพรรคก็เต็มไปด้วยความเรียบร้อยและก็รวดเร็วเช่นเดียวกันค่ะ
จากภาพบรรยากาศเห็นไหมดาว TikTok ชื่อดังครับคุณจุลีนะ
ใช
ก็เป็นผู้ส่มัครสสสงขลา
ชาติพัฒนากล้า
ใช่ฮะก็ถือว่าเป็นคนที่มีสีสันคนหนึ่งในการเลือกตั้งครั้งนี้เลยนะครับ
ใช่แล้วก็ดูใส่ชุดก็สวยงามนะจ๊ะค่ะ
<laughs> ครับผม